Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะของคุณพ่อเขตนะคะ แล้วก็น้องข้าวฟ่าง ก็ขอให้คุณพ่อเขตนะคะ แล้วก็น้องข้าวฟ่างมีความสุขมากๆนะคะ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
คุณพ่อเขตคนไหนครับ คุณพ่อเขต
คุณพ่อเขตอยู่ไหนและน้องข้าวฟ่างอยู่ไหนหลับอยู่นะคะ
โอ้โห
โอเค มีความ
อ้าวช่วยกันร้องทุกๆคนนะครับ
โอเคช่วยกันร้อง
อ่ะ อวยพรเลยน้องพึ่ง
ก็มีความสุขมากๆนะคะกับพวกเราเบสและพนักงานของฮอมคันทรีซาลูนด้วยนะคะรวยๆเฮงๆค่ะ
Happy birthday to you.
มีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็อย่างนี้นะคะพบกับบรรยากาศดีๆสบายๆนะคะงานเลี้ยงวันเกิดงานฉลองอะไรก็มาที่ฮอมคันทรีซาลูนได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เจ้าของวันเกิดขอ แล้วก็เจ้าของวันเกิดนะคะ